มื้อนี้พบกับน้าสอนน้อยชาแนลเนาะจ้า มื้อนี้น้าสอนก็ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาอยู่บ้านบุงคำค่ะ อยู่นาจะรวย ว่าข้าวงามบ่ น้าสอนก็มาหว่านไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาค่ะ ที่มันแล้งพุ้นล่ะ ก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ก็อยู่แต่เขมราฐเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสออกมา ว่าข้าวเกิดบ่งามบ่ กะมาเบิ่งว่าเป็นตาได้กินบ่จั่งซี้นะค่ะ ไปค่ะ น้าสอนสิพา โอ้ กะไคแน่อยู่ตัวละเนาะ หญ้ากะอยากหลายแน่ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เวลาเฮามีหนามมีหยังขังใส่แล้วเฮาก็จั่งตัด เฮาก็ตัดเอา มันก็งาม เพราะขนาดฝนตกปานนี้น้ำยังพันได้มีอยู่ คือโพดคือโพแท้ ตัวนี้ก็เกิดแน่บ่แห้ง คือมียอดผักบุ้งแล้วบาดนี้ น้าสอนคืออยากได้แท้บาดนี้ สิได้เก็บผักบุ้งแหล้ว มันก็มาเลาะเบิ่งนา บาดตะเว็นกำลังขึ้น คือขึ้นแหลมแท้มื้อนี้ เบิ่งค่ะ นาน้าสอนก็บ่หลายดอกค่ะ ปันพี่ปันน้องกันแหละ น้าสอนพี่น้องหลาย ลูกลาวเก้าคนยาย ซึ่งน้าสอนก็เป็นคนที่ห้า ก็เลยแบ่งกันได้บ่หลายค่ะ ลูกหลายคน โอ้ ข้าวก็เกิดดีค่ะ ฝีมือตัวนี้ ฝีมือน้าน้อยเป็นคนพ่นคนหว่าน โอ้ย ลาวหว่าน ใช่ เอ้ย พุ้นนะ ข้าวงาม ข้าวงามค่ะ ยามนั้นก็จั่งตัดเอาเนาะ มีหนามมีใน มื้อนี้ออกมาเบิ่งนา แล้วก็สิไปเยี่ยมยาย ไปหายาย ไปกินข้าวกับยาย น้าสอนได้กุ้งเต้นกับปลาซิว แนวเพิ่นมัก ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักอูปลาซิวตั๊ว แนวเพิ่นมัก กับก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้น อุ้ย ผักบุ้งคืออันซอดแท้ละบาดนี้ เบิ่งเด้อ โอ้ย ดีตั๊ว ข้าวบ่อันนี้ โอ้ โอ้ ขึ้นลมแท้บาดนี้ สอนพ้อผักบุ้ง เก็บผักบุ้งหันยอดงามๆนี่ ลวกกินกับตำบักหุ่งนี่คักขนาดเด้อนี่ แล้งหลายจนมีแต่ผักบุ้งนะคะนี่ ผักบุ้งในนาข้าว กำลังได้ทีเลยตั๊วนี่ โอ้ ลม เห็นบ่คะ อยู่ไสก็มีแต่ผักบุ้ง เบิ่งค่ะยอดผักบุ้งอวบๆเลย ขาวๆงามๆ ค่ะบัดนี้น้าสอนกะสิเข้าไปในบ้านหายาย เลาะเบิ่งนากะทั่วเลยน้ำก็บ่ทันได้มีขัง ก็มีหญ้าแน่แต่ว่าเฮาก็รอฝน ให้ตกหนักๆมีน้ำขังเฮาก็จั่งสิมาตัดอีกทีหนึ่งน้าสอนสิเข้าไปหายายกินข้าวกับยายบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ้านหรือบ่ นี่น้าสอนก็ได้ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆกับหน่อไม้สิไปฝากเพิ่น อ้าวค่ะบัดนี้น้าสอนก็มาถึงบ้านยายแล้วค่ะสิมากินข้าวเช้านำยาย โอ้ยแม่เราอยู่พอดีตอนนี้มาแต่เราบ่อยู่ โอ้ สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะนี่แม่น่ะสอนเองค่ะนี่
ค่ะ
มื้อนี้สิพากันมากิน
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งซื้อกุ้งมาฝากเพิ่นบ่ได้ไปหาเองน้าสอนก็ได้ผักบุ้งกับหน่อไม้กับอันนี้ มาค่ะน้าสอนก็สิพากันเฮ็ดกินข้าวกับยาย กินข้าวกับแม่จักขาบเบิ่งคือสิแซ่บค่ะ
FC FC
มาค่ะมื้อนี้น้าสอนกะสิอันอูปลาสู่ยายกิน กับก้อยกุ้งเฮาก็สิอูปลาก่อนตำบักพริกใส่ก่อนพริกสดบ่มีเฮาเอาพริกแห้งใส่ ตำพอแตกๆโอ้ ใส่เกลือจักหน่อย เฮามีพริกสดเฮาก็ใส่พริกสดอูปลา นี่เฮาก็ใส่นี่ลงไปค่ะปรุงไปเลยใบมะขามอ่อน ผักอีตูค่ะยอดอีตู เบิ่งค่ะนี่ผักมีแต่แนวเป็นตาแซ่บนี่ค่ะสิกินตัวนี้ดอกกระเจียวนี่ไผเคยกินแน่นี่ นี่ดอกกระเจียว เฮาก็ใส่ลงไปเลยค่ะเครื่องนี่ เฮาก็ปรุงรสบาดนี่เฮาจังไปอูเทื่อเดียวใส่หลายแซ่บหลายนี่ แป้งนัว ใส่แล้วมีหยังอีก ปลาแดกดิ น้ำปลา
ปลาแดก ปลาแดกก็อยู่กับ และ
เฮาก็คนก่อน
ปลาแดก
นี่ขาดบ่ได้นี่ ปลาแดกใหญ่ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย พอหอมๆอุจุ โอ้มี ทหารผอมองครักษ์ เฮาก็คนหัน เฮาก็สิใส่น้ำแหน่จักหน่อยบัดนี้เฮาก็จัง ไปข้างไปค่ะไปอุกันบัดนี้เขาเอิ้นว่าอูปลา ค่ะ จักหน่อยหนึ่งมันสุกเฮากะจั่งสิอันนี้ค่ะ รอแป๊บหนึ่ง ดับ อันซ่อนยอดอวบๆ ผักบุ้งกินกับหยังกะแซ่บ ลวกกินกับข้าวปุ้นซาวตำบักหุ่ง สุดยอดค่ะ บำรุงสายตาพร้อม ค่ะ บาดนี้น้าสอนก็อูปลาแล้ว แล้วบาดนี้เฮาก็สิมาก้อยกุ้งเต้น เฮาก็เตรียมหอมไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ก้อยกุ้ง เฮาก็ใส่เครื่องลงไปแล้ว นี่ก็ผักแกล้ม มาปรุงกันเลยบาดก้อยกุ้งเต้น ข้าวคั่วหัวหอม อันนี้พริกผงใส่หลายแซ่บหลายค่ะ มักเผ็ด น้ำปลาจักหน่อย ขาดบ่ได้คือปลาแดกยาย ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยมันจั่งแซ่บ เริ่มสิเต้นแล้วพี่น้อง กุ้งเต้นอีหลีนี่ บีบบักนาวลงไป น้ำลายไหล อุ้ย เต้น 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 สมกุ้งเต้นอีหลีบาดนี่ เต้นบ่บาดนี่ เต้นจวดๆ เลยบาดนี่ คนเลยค่ะบาดนี่ โอ้ย น้ำลายแตก ใส่หอมลงไปเลยค่ะบาดนี้ แต่แซ่บบ่ ยังเต้นดวดๆๆ เลย โอ้ย ไป มา มา มากินบัดค่ะ พี่น้อง น้ำลายไหลแล้ว มา มา แซ่บสามโลกเลย จางแล้ววะ ทำไมกัน
ได้กินนะ
ว้าว บานทำบาน หัวมึงมัน เบิ่งค่ะ ก้อยกุ้งเฮา นี่ก็อูปลา นี่ก็ก้อยกุ้งเต้นค่ะ เต้น เต้น พุ้น เต้นอีหลี เฮาก็มีผัก ก็คือผักดอกกระเจียว มีหอม เขาเอิ้นสะระแหน่ค่ะ ก็มีผักกาด เฮาก็มีต้นหอม มีใบเลื่อยค่ะ มากิน มาค่ะ มาค่ะ มา ยายค่ะ มากินข้าวบาดนี้ มากินข้าวกับยาย
เต้นออกเบิด
น้าสอนก็ก้อยแล้วบาดนี้ มากินข้าวนำกันบาดนี้ กินข้าวกับแม่
อูปลาซิว
มีอูปลาซิว มีก้อยกุ้งเต้น เบิ่ง คักขนาด ก็แซ่บแท้ มันโดนกินเทื่อ นี่ก็อูปลาแนวเพิ่นมัก ใครไปหาหน่อไม้เจ้าบ่
น่ะ
บ่ กุ้งเฮาก็เต้นบ่ทันได้เลิกได้แล้วอยู่ เพราะมันเป็นกุ้งเต้นอีหลี
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
ใบหอมเฮาก็แซ่บ หอมเข้ากันอยู่ คุยเอาหลายๆ อย่าง คำใหญ่ๆ ว้าว
กินในทอดผัดจ้ะ
ผักกาดเฮา ลวกกระเจียวนี่มันก็แซ่บแฮง ลวกกับกินดิบตัวใดแซ่บกว่ากันเนี่ย ลวกบ่ แล้วค่ะ แห้งบ่ได้ลวก มันก็แซ่บคนละแบบ ยายบ่ได้กินดนแล้วค่ะ กินแต่น้อยเขา อัน พาแกไปมีครอบครัวแล้วบ่ได้มากินจักเทื่อ หมกหน่อไม้ฝีมือลาว มันอยู่ห่างกัน ก้อยกุ้ง คุยเอายาย คุยเอา น้องอูปลาซิว เขาได้มาใหม่ๆ เลยมื้อเช้า ฝีมือบ่เปลี่ยนเลยเนาะ หมกหน่อไม้ คักขนาด
เป็นน้ำเข้ม
พอดีแซ่บมันละ โอ้ย แซ่บ ฝูงบินต่ำเนี่ยก็อันนี้ มามาแซ่บๆ จวดๆ พี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้น อูปลา คือปลาซิว ลูกน้องเพิ่นก็หลาย ดอกกระเจียว เขาก็งามอยู่ เขามีแต่หญ้า งามหมดทุกคนอยู่ โอ้ย สวยอยู่ น้ำมันมีขัง แซ่บๆ จวดๆ พี่น้อง กุ้งเต้นจวดๆ มากินนำกัน ค่ะ บาดนี้น้าสอนกะกินอิ่มแล้วค่ะ บาดนี้กะขอฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าสอนน้อยชาแนลแหน่จ้ะ แม่กับน้าสอนกะขอตัวลาก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามน้าสอนค่ะ